อีฉันชื่อพลอยค่ะ นี่คือเรื่องราวชีวิตของอีฉัน เรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ผ่านมาตลอด ทั้งสี่แผ่นดิน
บ้านของฉันนั้นมีลำคลองที่สวยงามยามบ่ายลงเล่นน้ำสำราญเบิกบานเรื่อยมา ล่องมาแสนไกลใจ ยิ่งวัน วันพรุ่งนี้จะเป็น เช่น ไร
เคยมีแต่สุขไม่รู้ทุกข์ ออกไปแล้วจึงได้รู้ว่าทุกข์เป็นเช่นไร และหม่อมฉันก็ไม่อยากให้ลูกต้องเจอความทุกข์อย่างเดียวกัน จึงตั้งใจพาลูกมาถวายรับใช้ ส่วนหม่อมฉันคงไม่มีหน้าอยู่เป็นภาระของเสด็จ จะขอลาไปค้าขายกับญาติที่ฉะเชิงเทรามั้งคะ
แม่จะทิ้งพลอยไปจริงๆเหรอจ๊ะ แม่จากไปแล้วใครจะคอยปกป้องพลอย ใครจะคอยคุ้มครองเป็นที่พึ่งพา ที่นี่ ใครจะมารักพลอยเท่าแม่ที่แสนดี ไม่มีใครที่ฉันต้องการถ้าแม่ไม่อยู่ไม่รู้จะทำเช่นไร ฉันไม่มีใคร อีกแล้วเมื่อแม่ไกลห่างเมื่อร้อนเมื่อเย็น ใครใดจะคอยกอดฉันให้หายอ้างว้างใครจะอยู่เคียงข้างในความเหงาไกล
การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นในวันที่ไร้ แม่ เป็นแค่การเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชะตา ยังมีความผันแปร นับมากมายข้างหน้า ให้เผชิญชะตา ต่อไป
ที่ที่ไม่คุ้นเคย คนก็ไม่คุ้นตา เฝ้ามองหาแม่จ๋า อยู่ ไหน
อยู่ในวังต้องทำงานวัง และมันระวังวาจา เฝ้าเสด็จต้องตามมังค่ะ จบคำพูดทุกคำ
ใต้ร่มพระบารมีพระบารมีขององค์พระเจ้าแผ่นดิน เหล่าพระสงฆ์นิกรทุกคนทุกถิ่นร่มเย็นยินดีอยู่ดี
พระพุทธเจ้าหลวงทรงตั้งพระทัย อยากให้คนทุกคนที่เกิดมามีสิทธิ์เท่าเทียมกัน จึงทรงใช้เวลาถึงสามสิบเอ็ดปีกว่าที่ทาสคนสุดท้ายจะถูกปลดโซ่ตรวนออก พระองค์ท่านทรงทราบว่าการจะเปลี่ยนแปลงใดๆใช่ว่าจะทำได้เพียงชั่วข้ามคืน หากฝืนทำไป อาจเกิดการต่อต้านและสงครามในแผ่นดิน สามสิบเอ็ดปีที่พระองค์ท่านทรงอดทนรอคอย ทำให้ไม่มีการสูญเสียเลือดแม้สักหยดบนแผ่นดินสยาม
พระเจ้าแผ่นดินในหลวงของเรา
ในวันนั้น วันที่อีฉัน ได้เห็นในหลวงเป็นครั้งแรก จากการอบรมสั่งสอนที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษ ให้จงรักและภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว ทำให้อีฉัน ได้แต่ฟุบหน้า และก้มลงกราบนิ่งอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไป เมื่ออีฉันเติบใหญ่ และได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำให้แก่พวกเรา ให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข การก้มลงกราบพระเจ้าแผ่นดินของอีฉัน จึงมิใช่การกราบที่มาจากการอบรมสั่งสอน หากแต่เกิดจากความเข้าใจ และตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นมนต์คุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้แม้ดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระอง หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่ว
แม่พลอย เคยได้ยินตำนานขนมจีนแห่งบางปะอินไหมจ๊ะ กาลครั้งนั้นมีตำนานหนุ่มติดดินหลงรักสาวงามหนุ่มคนนั้นเฝ้าใส่ใจทุกยามแต่แม่นางก็ยังเมินมางห่างไกล จะอย่างไรให้แม่ใจอ่อนเพื่อสะท้อนรักในหัวใจ ตอนสุดท้ายเอาขนมจีนให้ เฝ้าบรรจงคัดมาอย่างดีขนมจีนแห่งบางปะอิน อยากวอนขอให้อยู่ อยากวอนให้เธออภัย สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดีแต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร เธอยังให้อภัยใช่ไหม สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร ได้อยู่รับใช้ในหลวงเห็นสิ่งที่ทรงเป็นห่วงทรงทำเพื่อพ้องชนนำสยามด้วยเปี่ยมล้นพระปรีชา ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมดหรอก ทุกๆวัน มันก็สวยงามอย่างที่มันเป็นนั่นแหละแม่พลอย ภาพต่างวันย่อมมองต่างไป ผุพังและมีสร้างใหม่หมุนเวียนไม่เคยว่างเว้น ดีเพราะย่อมไม่มีวันจะเห็น วันคืนพันแปรเช่นไร ภาพคงพันแปรตามไป
ภาพเปลี่ยนวันย่อมแปรเปลี่ยนผัน แต่ภาพเราสองคู่กันพันแปรตามไปบ้างไหม ภาพเรา ต่อไปจะเป็นอย่างไร
ภาพเราย่อมแปรเปลี่ยนไปสักวันย่อมต้องจากกัน
แต่คำนี้ฉันกลัว
เพียงหัวใจจากฉัน จะอยู่นานคำฟ้าไม่ได้ เมื่อไรตัวฉันตายเมื่อนั้นหัวใจหยุดพลัน ไม่มีใครยั่งยืนคู่ฟ้า ไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์ แต่ จะรักถึงวันสุดท้าย ตราบวันฉันสิ้นใจ
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น
ย่อมเป็นอย่างนั้น
ภาพเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
เราจง พอใจในภาพวันนี้ทำใจรับภาพที่มีจะมองเห็นในความงาม
ความงาม
ก้าวใหม่ จิตใจจงรักภักดี สี่แผ่นดินที่ฉันรักคือองค์กษัตริย์ฉันจะปกปัก ด้วยชีวิต ก้าวใหม่ กลับมาทำสิ่งที่ฝันใฝ่ สิ่งเก่าๆต้องเปลี่ยนไปให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลง ก้าวสู่ บ้านที่เราจากไปแสนไกล จะไม่จากไปที่ไหนขอพักกายใจไว้ที่บ้านเรา
พ่อว่าจะเตือนพวกเราเรื่องคบเพื่อนด้วย จะคบใครเนี่ยดูให้ดีๆ หมู่นี้ข่าวลือหนาหูขึ้นทุกที เมื่อกี้ที่สมาคมเขาก็พูดกันเอง
ข่าวลือเรื่องอะไรหรือคะ
ฉันไม่อยากจะบอกแม่พลอยหรอก ฉันได้ยินมาสักพักแล้ว เขาลือกันว่ามีคนคบคิดจะล้มอำนาจในหลวง
ฉันเป็นห่วงลูกๆนะคุณเปรม ประภัยถูกตามใจเหลือเกิน ส่วนตาอั้นตั้งแต่ส่งลูซิลกลับฝรั่งเศสไปก็ท่าทางเคร่งขรึมไม่ค่อยพูดค่อยจา ตาออสเองก็ไม่ยอมทำการทำงานเสียที
จำได้ไหม ฉันเคยสัญญากับแม่พลอยไว้ว่าอย่างไร อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้ มีความหมายเพียงไร แค่อยากวอน ขอให้อยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจ ฉันสัญญา จะขอสัญญา ด้วยรักจากใจ
แปลง เพื่อความรุ่งเรือง จะเรียกว่าเนรคุณอย่างไร
อ้างความรุ่งเรืองอยู่ทำไม ที่ทำไปก็เพื่อตัวเอง ต้องการอำนาจก็เท่านั้นระวังคำพูดให้ดี ที่ห้ามปรามให้จง
นายเป็นใคร
รับฟัง
คิดจะมาห้ามปราม
ก็เราเป็นพี่นาย
นายไม่ใช่พี่เรา นายไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณแม่ด้วยซ้ำไป
ยามเธอรู้สึกอ้างว้าง เหมือนหัวใจล่องลอยกลางสายทาง สับสนในทุกอย่าง มืดมนและหลงทางไร้จุดหมาย ไม่มีใครสักคนที่เห็นใจไม่มีใครนำทางให้เธอได้ ฉันขอเป็นคนนั้นข้างกายของเธอ เธอมีฉันอยู่รู้ไหม แม้ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่มีใจมั่นคงให้พึ่งพา ถ้าเธอต้องการ วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมายสุดไกลแค่ไหน อย่ากลัวอย่าได้หวั่นไหว ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยฝ่าสายลมพาเธอก้าวไป จงอย่ากลัวจงอย่ากลัวเส้นทางสุดแสนไกล ฉัน จะอยู่เคียงข้างเธอ เปลี่ยนแปลงสยามชั่ววันอย่างนี้เห็นที่รีบร้อนเกินไป
รีบร้อนตรงไหนความเจริญรออยู่เพื่อคนไทย
คนไทยยังไม่เข้าใจ
การเรียนรู้
ใช้เวลา
ประชาธิปไตยไม่
อีกนานกว่าจะเข้าใจ
ต้องทำทุกสิ่ง ต้องทำทุกอย่าง ต้องมีหนทางช่วยลูกออกไป อีกไม่นาน
ไม่มีหนทาง เมื่อลูกคือนักโทษประหารโปรดจงลืมเสียว่าแม่เคยมีลูกคนนี้
เมื่อนานสักเพียงไหน เวลาจะเปลี่ยนไป อ่อนคือลูกของแม่เสมอจงจำให้ดี
ลูกทำผิดพลั้ง
ทำผิดที่ไหนกัน ลูกทำด้วยความภักดี สิ่งนี้สิน่าภูมิใจ
รักแม่ที่สุด
รักลูกที่สุด
รักแม่ยิ่งกว่า
รักลูกยิ่งกว่า
ไม่นานถึงเราจะต้องจากลาไม่เสียใจ ภูมิใจที่สุด ที่แม่สั่งสอนลูกเอาไว้ ตั้งแต่เล็กให้ใจจงรักภักดีในหลวง แม่โปรดจงภูมิใจ ที่ลูกได้ทำไป หนึ่งชีวิตถึงแม้จะสั้นก็มีความหมาย หากตายวันนี้เรื่องเดียวที่ยังเสียดายยังทำให้แม่ไม่ได้ คือการอยู่ทดแทนคุณ แม่จ้าจงอย่าร้องไห้จงอย่ากลัว เข้มแข็งไว้ทูลหัวของลูกคนดี
แม่จะทำเช่นใด
แม่ทำใจให้ดี พี่อ้นจะปลอดภัยจะไม่เป็นไร
แผ่นดินร้อนกองทัพญี่ปุ่น มุ่งหมายคุกคามบังคับรุกรานอาณาเขตไทย
ทำไมฝรั่งมันต้องมาทิ้งระเบิดที่นี่วะรับจากญี่ปุ่นก็ไปทิ้งที่บ้านไอ้พวกญี่ปุ่นมาสิเว้ย
ในหลวงจะทรง คืนกลับมาพระนคร พ้นทุกข์พ้นร้อนกันสักที โอ้ ทำไมผู้คนถึงได้มืดฟ้ามัวดินขนาดนี้นะ แถวยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาเชียวค่ะป้าเชย
ความหวังและความสดใส พรังพรูในจิตใจ เมื่อในหลวงทรงคืนมา นานแล้วที่เฝ้าแต่รอ ศูนย์รวมใจประชา ทรงกลับคืนมายังบ้านเราพระเจ้าอยู่หัวคือสายสัมพันธ์ผูกรวมดวงใจของเรา คืนแผ่นดินลำเนาที่เราเคยร่มเย็นสืบมา